นี่ครับเงินรางวัลก้อนโตนะโอ้โห มาจนได้นะ โคตรสุดแตกจนได้นะครับผม หนึ่งพันหกร้อยเลยนะโอ้โหเบรกแค่หกสิบได้หนึ่งพันหกร้อยโคตรคุ้มเลยนะ โอ้โห
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วก็เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่อง
สวัสดีครับผมพบกับผมนะวัยรุ่นดูไบนะมาครับผมมาวันนี้มาปั่นกันเล่นๆเบาๆนะงบ ห้าพัน บาทนะมาปั่นเล่นๆกันดีกว่าว่าจะแตกเท่าไหร่หรือจะได้ยังไงหรือจะเจ๊งหรือว่าอะไรไปแต่ไปเล่นเกมเลย ไปเข้าเลย มาครับผมมาอยู่ในเกมนะมาจองสองนะไปกดเริ่มเกมเลย มาครับผมมามาจองสองนะ
可以看到你的牌了哦。
เบ็ดที่ถ้าหกสิบบาทนะเอ้ยหกสิบนี่เออเอ้ยเอาเลยครับ
快点吧，我等的花都谢了。
นี่หกสิบอ่า ยืนยัน ออโต้นะ ห้าสิบครั้งไปครับผม ไป ตืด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 มาตืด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  ใส่เพลงประกอบไปด้วยว่าแปดบาทโอ้โห เขย่าครับคูณสอง ไปครับ โอ้ร้อยยี่สิบบาทเลยนะ ไปครับหมุน ตืดตืดไปครับเก้าบาท มาครับ มาครับ ชวบ มาอีก
东园一点红。
ร้อยแปดสิบ วันร้อยแปดสิบสองร้อยสิบสามบาทครับโอ้โหโคตรสวยเลยนะ วันนี้มาจริงๆ นี่ เฮ้ย เพื่อนเพื่อน
五条。
โอ้ โอ้ หกร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอ้โหโคตรคุ้มเลยเมื่อกี้โอ้โหสุดจัดเลย อือหือ มันจัดเลย ไปครับหมุน แตกดีนะเกมนี้ แบบใช้ได้ เฮ้ย สามสิบหกบาทครับ ยี่สิบสี่คูณสองมาแล้วไปครับสาม มาหมดครับหกสิบบาทนะ ไม่เป็นไร หมุนชุบชุบชุบ เอาหมุนเอาชุบชุบชุบ มาหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ยเหงาเลยเนี่ย จัด อืม
五条。
มาครับผม อืมเจ็ดสิบสองบาทนะ เหลาเหลาเลยหกบาท ต้มมาครับอันสี่บาทนะ เหลาเหลาเหลาครับเก้าบาท เฮ้ยมาครับโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบเลยนะ โคตรสุดเลยนะโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท สุดจัด หนักๆเลยเมื่อกี้ แต่ละรอบนี้แม่งสุดจริงๆนะ มาจองสอง ไปครับ สิบแปดบาท โชว์ไปหนึ่งทีครับ ทีเดียวนะ เหงาเลย โอ้ย มาครับ สิบห้า หล่นมาครับ หล่นมาที สี่สิบสอง หล่นมาอีกที ไอ้ไม่มีนะ มุก ไปครับ ต่อครับ ต่อ มาครับ หกบาทครับ โอ้ย เอายี่เหงาเลย หกบาทโหดเดียว นี่ นี่มาหน่อยดิ มาหน่อย อืม อืม เจ็ดครั้งสุดท้าย มาครับ ครั้งที่เจ็ด สองร้อยสิบหกบาทครับ หมายแรกก็มา โอ้โห คูณสองมาครับ ปึ๊บ สามมาครับ วันใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ หนักๆครับ คูณห้าไปครับ ปับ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  ไม่ครับ เงินรางวัลก้อนโตนะ โอ้โห มาจนได้นะ โคตรสุด แตกจนได้นะครับผม หนึ่งพันหกร้อยเลยนะ โอ้โห เบรกแค่หกสิบได้หนึ่งพันหกร้อย โคตรคุ้มเลยนะ โอ้โห สุดจริง โอ้โห ครับ ปับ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  มาครับ หล่นมาอีก สุดครับ โห แบบปิดท้ายแล้วนะ น้องๆนะ อีกสองร้อยบาท อือหือ ยี่สิบสี่บาท ปึ๊บ มาครับ หกสิบ โอ้โห รอบท้ายนะ ท้ายๆนี่คือแบบ มาจัดเลยทุกตาเลยนะ โอ้โห สุดจริงนะ อ่ะ ทีท้ายครับ โอ้โห สวยๆเลย ปั่นเล่นๆนะ กินลมชมวิวนะ กำไรก็มาแล้วครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับผม กับวัยรุ่นดูไบนะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่ครับ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม